วันนี้พามาเที่ยววัดนะคะ วัดหนองจับเต่านะคะ ลืมบอกชื่อวัดนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ นี่นะคะคาถาบูชาพญาเต่าเรือนนะคะ ขออนุญาตนั่งตรงนี้ แต่งกายสุภาพนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็ วัดสวยมากเลยค่ะ คาถาพญาเต่าเรือนนะคะ โชคลาภเลขจงมาค่ะ ของเราขอรางวัลที่หนึ่งสักใบนี่นะคะ เดินเข้าทางโน้นนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อกับคุณลูกนะคะ คาถาบูชาพระพรหม เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ บริเวณรอบวัดนะคะ โอ้ตรงโน้นมีพญา เดี๋ยวเดินไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปอีกด้านหนึ่งก่อน โอ้ตรงนี้ลมดีมากๆเลยค่ะ ทางขึ้นอธิษฐานตีระฆังนะคะ พระพุทธพร ศรีอัศวะ มุนี โหลมดีลมเย็นมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็น องค์พญานาคนะคะองค์เทพพญานาคนะคะ เออ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพูดไม่ถูก ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุโธค่ะ โหรู้สึกดีมาก วัดสวยมากๆเลยนะคะ มีตำนานเล่าขาน เดี๋ยวเดินไปดู อ๋อมีรูปที่หินนะคะ พระธาตุสีจอมทอง พระธาตุลำปางหลวง โอ้สวยนะคะ สวย พระธาตุช่อแฮ สวยเป็นงาน ไม่แน่ใจเป็น สวยมากค่ะ พระธาตุวัดพระสิงห์ เป็นงานสกรีนงานไม่ใช่งานสกรีน คือสวยอะ เจดีย์พระพุทธคยา สวยมากอะ มองแบบเป็นเจดีย์ขึ้นมาเลยอะ สวย เจดีย์อะไร ชเวดากอง เหมือนเลย พระธาตุดอยสุเทพ โอ้ นี่ก็เหมือนมากๆเลย คนทำเก่งมาก พระธาตุพนม อันนี้ พระธาตุหริภุญชัย อ๋อ มีอีกนะคะ มีรอบเลย สวยงามมาก พระเจ้าตากสิน พระยาเชียงเงิน แม่เดินอ้อมมี ลานจอดรถกว้างนะคะ มาไหว้พระกันก่อนสิ้นปี นำสิ่งโชคดี สู่ครอบครัวและสู่ตัวเองนะคะ
นะครับเดินเข้าตรงกลางเลยนะครับเดินเข้าตรงกลางระหว่างเท้าหน้าเลยนะครับสองระหว่างเท้าหลังนะครับ
วิวมาตรงนี้สวยมาก
ถ่ายรูปให้หน่อย รอบเลยนะครับรอบเดินเข้าหัวออกหางทั้งหมดเลยนะครับ เดินเข้าตรงกลางระหว่างเท้าหน้า